สบายด้นี่นะสเอฟดี FC ทุกคนยินดีตอนฮับเข้าสู่สตองเมตตี้สะพายบ้านสวนเด้อจ้าไม่นี่เฮ้ากษีมาเฮ็ดซิ้นราดเด้อซิ้นราดก็คือมหมูกระทะเห็นได้ว่าก็คือไทยอีสานนะทุกคนนะโอ้ยว่าคือบ้านเฮ้าดีกว่าเนะ้อไม่นี่เฮ้ากษีมาเฮ็ดซิ้นดาดนาะทุกคนซิ้นดาดก็คือหมูกระทะนะอากาศก็แบบดีเลยะดีสุดๆเพราะว่าฝนตกเนาะทุกคนเนาะ อยู่ดงเห็นฝนหากระตกแต่ว่าเซโนโนี่ตกแหงๆนะึงนางอลิตานะ่ะยังอยู่เซโน,โนเนาะเพิร์นอน,นอนอันยามลานเพิ่น์นยามอลิตกับยามยามอาชีเนาะทุกคนเนะาะมันี่ฮาวก็สุแเด่นเ็ดสินดาดกินอยู่สวนพอดีมาฮอตก็พอดีผลตกได้นี่นะอากาศดีมากค่ะอากาศดีเวอร์เลยทุกคนเราจะขึ้นไปบึงยายเนาะยายโอ้ จกอย่างพอนี้ฮะทุกคนคันดังมันนี่ฮาวกับซีมาเฮสินด้าเนอะทุกคนแต่ยังบริเวณอย่างเลยเด้๋นี่นะหากรมาฮอสท่าสุเพิ่นนะควาหันเม่ตีให้นอาริตาซื้อเยืนซื้อเจลซินด้ามาเตเซโนเนาะโทรหาเพิ่นว่าสกินยังไม่แรงว่ะทำอีทเพื่นว่าสิบบอดดีมาเด้่เพิ่นว่าสีนอนนั่นลินนัมมาทีอีกอนเพิ่นว่าแต่เมตีว่าพกินซินด้าบอกกินซินด้าเอากินซินด้าแล้วก็ันกินซินด้าเลยเพิ่นสีมาเพิ่นว่าอะไรเออโอเคให้เพิ่นซื้อเจลมาเตเซโนเนาะ อันนี้คุณยายกระเ่๋าถาก็ล่างกินเขากรเป๋านี่แหละอานน้มก้อนอมีกระตือีีแหละกินนี่ยังรับมาันราดอยู่เดี๋ยนี่เอาสิออกไปเห็ุชิ้นด้านเพิ่งจะนอนตื่นได้ไง <c oughs> เกนเนี่ยเอองูสองเท่านี้นะชิอะไรช่องเท้ามเี เป็นยังไงคุณยายสบายมากสบายมากสบายมากสบายดีนะแม่สบายดีเด้อป็น่าได้ป็นไข่ปิดไอป็นอะไรหายแล้วหายแล้วหายเลยซะโอ้เป็นแต่เซบอรีนี่นะดมเป็ดดมเป็ดอันนี้อันยังสุกพักม่วงสุกพักม่วงอันนี้กุ้งปร่จานเนาะเห็ดแบบยิบๆเลยเนาะขาล่างเนาะ กินไดวันนั้นขนมอาริต้าเนาะซื้อเมื่อคืนนี้ได้กินแล้วบ่ไม่เท่าบ่อนกินแลยเนาะไม่เท่าเนาะแน่อย่าเครียดมูได้เพราะว่าอันคุณยายเพิ่นนั่นเพิ่นไอเพิ่นยังกินบ่ได้มันเป็นของหวานของมันเนี่ยนะ่ไของหวานของมันติดไอเพิ่นเป็นเบาหวานจะตุ้ยนี่อู้ไม่เท่าจ่อยลงนิดนึงเนาะจ่อยเนาะฮะจุ๋ม่อยลงเออแล้วบ่เออเนมซีกินข้าวแล้วบ่นี่ เอ็ดอา์ทีเอฟซอา์ะไเนสวัสดีครับานบีนะครับจับกองให้สันนะปอาอกป้าไปเหตดของกินเลยเนาะโอ้แม่สองเบงเลยบอกชวนมาไวมาช่วยกันยังไงเอาไว้เ่น่บาเลยฮะ กินหาด้อเินักนเด้อซอยอางรำนึงหำอะเากินอะไรนะคนลายเน้ะทำเสียสินหนาเนาะเห็นคนเดียวอีนี่กินคนเดียวเลยบอกเฮ็ดคนเดียวกินคนเดียวาเนยเจียวยังไงเกีวผักหมนอ่ะผักมูวงียวมูอ่ะเขานังกินขวีดเนาะเอาขาขึ้นอีก เพื่อนอยไคะเาเลีมีชิ้นีพีด้วยเอากระเชามือหนให้ดิอู้มีฟองเขียวด้วยเพาเราเชื่อแหละนี่เพราะว่าเาซื้อสินสไลด์นั่นเน่ยแล้วก็ซื้อปาซื้อกุ้เพื่อเค้กุ้งเาตกินกนกินไปโตเลยอแกแัน หรือก็ได้ยูสิเป็นอย่างส่วนนั้น่เล้งมาส่วนอานออกมาไปอานๆก็สอยเลยโอ้คุณกายูบัสันได้จังบฮโวเนี่ยคนเราขอยิงตีกับนจอยจอยเาออกกําลังกายคกี้ได้ไรหรอจะลงให้จะว่าไจะกังวูนี่คน ดีเชียดินเดาผู้เดียวร้อหามาเลยฉันจะทำอะไรก่อนดีล้างทักนะล้างทักไปก่อนง่ายๆเนี่ยะวาสลาเฮยเขาเหยียช่วยกันกวาตั้งกองไว้เห้ช่วยกันเฮยเขยุเดียวกเจะาบุญตนเขาบอกเหช่วยกันนาะเลูกแม่ยูเอายูแม่เราปวดหัวเราใชไปอด่อนเราบริวาวเราเบ้าอยู่ ใครยคอยๆวีุนค่นบ่อโจาแห้งอยู่แล้วเออพอบเคยเนอะร้านเออคิดโยเต็มทีออมมี่มาบริใหม่เ้อะน่าขวัญออมมีอยากจนร้องไห้เป็นภาษาอังกฤษเราหายเปภาษาอังกฤษแหละวะ ผักเฮาไปซื้อ,อยวนตลาดเอาไปซื้อลงลงไปซื้อนตาลาดแรงนี่เออคนีนนนนน้จะซามนะซ้ำตัวถามเราก็รู้่ากลังทพักพอนเะหผักับไปถาคันเราบอผักเราชมอลองอยวมาเข้าชิมมาซอยกัน สรุปก็คืออารานเห็ดสดดีๆหน่ติผมพอใจนะเฮ้ยได้ไซอยไปได้ยังก็พันนั่นแหละพอพักก็เป็นนี่้าฮัลโหลรับนี้อืออะไรอืออือเฮ้ยจิน่น่คนตกบ่ออยู่คน คนสรุปอัไนในฮิตโซยมันตีเนาะแม่แมตาเอาอันนี้ค่ะพอเราก็เมื่อยแหละเอาอันนี้กระสุนสิบปานใด้เพราะว่าเอาอยู่ในเนาะมันก็บริสุทธินะกินนมอินแล้วก็บอกงอแงแหละเราหายมาเอออันนี้ว่าเนี่ยตีกลับแหนะกระเทียมว่าพูดอะกันนี่ยมนงอันนี้เอาบางทีอยากเอาผักน้ำต้งนี้ลงโอ้อะไรตั้งก็แล้วแต่ไม่พักยังไงพักบัวโอ้ผักบง ตงกซื้อมากจนอีกมีอ่ะมีกับเจ้าบริเก็มาลืมขาเอ้ยบจเสีมาให้แล้วบงหัวคูณได้จะมากินเจ้าชิคายบปสมุดกินบัวบขายสดโลเทราับมาหาเชียไปขายจักเขาขายเป็นหมาดินมากะบบงหมจับไปจักมาหาพันตีได้โซยซีแล้วก็สิเกะกุ้งแล้วก็อารันเกิทบาพวกนั้นให้เพิ่นเติำพักซะแล้วให้ร่อนร่อนเด้ออ้าวมิจนื้ะ มีแต่ซอยที่สิที so ่เาหบล้างตัวจบก็ล้างเฮยโอ้ยาเบาลางรมหักเอาก็ะชวยใส่เบทุกพากให้มันหออ๋อมีกระเพาะเ่าผมมีจอยในข้าวเนี่ยบ่กระี้อยนี้แล้วบ่โอเคอันนี้นี่กระี้ตัวขวดกะี้ในร้านจะี้คกก็ได้บบเป็นฮะบ่เป็นมาแล้าเอยเ่นบเป็นกบเป็น เมนตีแค่ที่สุดก็คือซอยซีนเนาะนอกจากทีคือมีดคนนั่นที่เขาแม่ค้าเขียวเนือโคกโคกคนิดกาดกี่กาดกี่ก็ได้เรื่องฮะก็โคกก็เคี้ยวั็ตีแต่ขึ้นตีนขี้ข้านที่สุดก็คื่อนซอยซีนนี่แหละพอเลยพักตรงบุครื่องนะเนี่ยพอพออย่าเรากินซีนนะนะบุได้เออบ์มิพีกินหลายนะก็เอาเนื้อราย่างนี่เนื้อเรามาทักงบัวฮะเด็กกัดเนื้อโคกพักโคกโพาเน่ยเออเอาเนื้อย่าง ตอนนเราน้อยนะเขามาก็ซื้อมาเลยปีชยง่ายอูดบกินเนี่ยเอาเซื้อสีซรไมากไส์มากสีขีดนี่าเสีขีดให้ลวกฝาดมือตัวเองเด็นปเสียวแห้งเดนี่กรไดยูนี่ไดยู่้นั้นบ่ได้ตวนั้มัน่่าน้าู้บ่ไดเอาเอาน้ำเจ้าหม นะเราขีดวิดให้มีแต่เอาจมองหวานมีแต่น,นี่นั่งแต่นี่นั่งนี่นเดี๋ยวเปลี่ยนกันมันอันตัวที่เขาขายนะเด่นแนวอันรับมีดน,เนะเขาเอื้อนนเนาะขักไดยและซื้อมาเฮรออยู่ใช้เขาเห็นแต่เขโาโฆษณาเนี่ยเห็นอยู่ใช้ก็ซื้ออยู่หันแล้วปะอ้าวโฆษณาใช้กสร้างแล้วเขาอยู่หันโอ้ยขีดเอาไปดีแเราพะทาว้ยขักเลยแต่เได้เนาะว่าได้อยู่ได้เอ็ก็เข้าอยู่ได้พี่น้อง นางน้อยนางลิตาก็ยังยูเซโนเนาะเอาก็ได้เิ่งถาชุพบคนผู้ชุพบคนมาคันตอนไหนพี่ชันตอนกินเนาะพวกลาสนี่เสด็จเน่ากูพวกลาสนี่พวกซนีบอสลาซี่เสด็จเน่าลาซี่เสด็จเน่าอ่ะก็ซอยเครื่องเครื่องอ่ะเด้อปวดอะไรเออก็ตัดแบบเป็นท่อนเป็นทอนแล้วก็คือตัดปกบุ้งอะไรเฮ้ยนั่นแหละบ่ซอยจักเทื่อก็เลยเห็ดบ่เปผินมีกินอือ ปนกัเลยวะอืออ้นขาเอืกแหละเขาเอาอยู่กับรันหารันผลนมักง่ายอไนขามสขาอือนั่้ยาหมความู้เท่าคนก็แ้วมันกินเก่อร้านมักง่ายเห็ดคือยาคูนเออยังหุบลงบานพูินปนจะคนจะแก่แกวจะเขาฝ่านลุ่งปานเกือหมูสิไปชมกันจะทองคือเก่า โอเคอ่ะทุกคนเท่าสี่ขออนุญาตยฮิตอันนี้ก่อนเด้อเฮ็ดสิได้ให้มันแล้วก่อนอย่ามันซาหั่นนะถ้าบัดเท่าฮ็ดแล้วแล้วก็เตรียมเครื่องเตรียมของไปกินผู้ใหญ่ค่ะเจสิถ่ายต่อเด้อพี่น้องเด้อแค่จะมีคนซอยมันนี่ปิดก,ล,กล้องก็ไปเละเอา้าป้าเ่าเรือทุกคนมึงดู้มึงดูด้ผมตูนตลอดเลยบ่ยอกก็สิทุกคนเอ้เลยอลีแหละอลีแหละจะเสือเรียถ้าบ่เห็น โอเคพากิ้ไปก่อนทุกคนทุกคนเลยล่าสุดพายุเข่าแล้วพี่น้องที่นี่ผลยิบน้อยนึงแต่ตอนนี้ลมป้อโทพี่น,อน้องมึงได้ฟ้าเหลืองฟ้าเรืองจะได้กินนี่ว่าสิดธานทางมันนี่นะอุ้ยลมแหงโต๊ะจนล้มมึงได้ฮะทุกคนได้ยินเสียงลมบออ๋อโ้อ้ยลมเป็นตะยานิลี เป็นไงชินดาเราจะเกิดไหมไม่เกิดก็มาเกิดค่ะเกิดเกิดเฮ้อกินยาไปแล้วเด้นี่เขาเนาะนั่งในห้องนี่นะ <c oughs> เป็นควาเคยกินค่ะก <c oughs> ุ้งเฮากระแกะแล้วเรียบร้อยนี่พักก็ทำในล้างพีนเฮาก็ซอยแล้วเลยดีนะเฮ้ยพี่น้องจะมาล้มแทนนี่นะกูมันเข้าเซโนก่อนเนาะ มาเมื่อไหร่ทุกคนอันนี้จนปิวปิวมาเลยเด้นี่น่าเฮ้ยมันก็ลมแหงแต่มันมาเป็นซวงที่เบามาทุกคนผูไปมาเลยกระปูกระป่องโอ้ยไหนๆเนาะกระป๋ มากินนั่นมาเฮ็ดสินดาดกินรึว่ามาเป็นผู้ผจญภัยนี่ทุกคนเอ้ยอาิตาคือจักทีมาได้หรือบอพันโทรมาที่นี่ค่ะพายุกับข้าวเซโนคือการยันพันมาบ่ได้เนาะทุกคนเนาะโอ้ตายโลดเฮ้ยโอ้ขาหมอน้ำซุกจุดปี้นโคตรโคตรโคเน่มาตีขอดอย่างี้ผักทีไปก่อนมาตีเช็ดมาแล้วอะไรแล้วก็สิเอาเข้าไปในเนาะ ไ้กินอยู่บนอะเนี่ยพี <c oughs> ่บุญข่าวา้าบลโอเคพักคลิไปไว้ก่อนทุกคนลาสุดเนาะยกเลิกเนาะทุกคนป้าบาไหวมันลมแห้งแล้วก็ตอนนี้นะไฟดับที่ไส่อยู่มันซองแสงนี่คือโซลาเซลล์เนาะทุกคนดิดิมืดบ่เลยฮะนะ่ะน่ะบร่ได้กินสินดาษซศ้าทุกคนป้าสรุประคลิปนี้ คลิปนี้เห็นยังผสมไทยคลิปนี้เป็นผู้ประสบภัยนะทุกคนเนาะป้ามันมาแบบบาดเดียวเลยเห็นบปตอมิติถ่ายไว้ยขี้เหงื่อก็เข้าตาลมโคตรแหงแล้วทุกคนพายุแบบเข้ามาบาดเดียวเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกมาเป็นลมเป็นลมเลยมิติสี่เก็บเครื่องเข้าตู้เย็นมืออื่นอย่างสิกินเนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าว่าคลิปนี้คันว่ามันได้หลายนาทีมิติก็สิตัดลงเลยเนาะตกเป็นเจือเอาอย,เอ,ยอ,อย่ามากินเพืๆๆๆ่อนมาด่าจุมืออื่นฮะ ไปดับได้ป่ะมืดอย่งกินซะมืดจะเอามากินเอาเมียนซั่งอยู่นี่แหละอือพ่อเหรอเนี่ยมีจะเอาต้มเป็ดาปมาให้พ่อฮะแหละจมหายางดอกอ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้เฮาโขก <Okay. S 1> จบลงซะก่อนนะทุกคนเทา้งเมียนเพื่อเอมิเอ็นโขกที่เราเตรียมไว้ฮะนะเมียนกินมื่ออื่นเนาะเป็นห่วงตลาดมันลมๆแบบนี้เลยยันแบบเกิดเหตุแบบโอ้มันยานเนาะทุกคนเนาะเป็นห่วงเนาะเคาก็บอนไดออกไซด์ฮะนะ มีแต่เขาเตตียมเครื่องแล้วเขาก็สิเข้าออเมืองเนาะทุกคนเนาะลมแห้งหรือผู้เสียงลมเป็นแต่ยาน,น,นยอะไรทุกคนเขาเนี่ยทักทีไปก่อนเดอ้อ